สบายดีพี่น้องมาเฮ็ดกินมื้อนี้เอ่อเฮ็ดกระดูก กระดูกหมู มาลุ้นเบิ่งเฮ็ดกับอืมผัก แกงกับผัก พี่น้อง ใส่อ่าอันนี้ก่อน ใส่ พริกก่อนลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลา ปลาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อันนี้ เกลือใส่เกลือก่อน เกลือสัมพอดี เพราะว่าใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่เกลือหน่อยเดียว จะมันเค็ม ใส่แต่น้ำปลามันบ่นัว เอามาใส่ แป้งนัวชูรสชูรส ตัวแซ่บ ตัวแซ่บตัวนัวนี่ใส่ได้หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย พอ ใส่แล้วมันหล่น ใส่แล้วก็หล่นบัดนี้ ใส่ผักหลายดอก อืม พี่น้องใส่สุกแล้ว สุกแล้วก็ใส่ผัก ผักลงไป หลายอย่าง แซ่บโลดมัน กินคนเดียวพี่น้อง แซ่บ อาหารเมนู มันกึดๆ กึดโลด มาพี่น้องแซ่บๆปรุงแล้วพี่น้องเออ ฮ้อนๆ มามามาพี่น้องแซ่บๆ มาพี่น้องกินข้าว <coughs> สุกแล้วพี่น้อง นี่ แซ่บ มามาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายเว้าหลายเจ็บคอ งัดอย่างเดียว สภาพพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง หิวข้าวพอดีพี่น้อง แซ่บคือเก่า กินคนเดียวพี่น้อง อาหารหลาย อ๋อ กินข้าวเพลพี่น้อง ไปเอานั่นกิน จับแทบพี่น้อง กินอาหารแบบบ้านๆ อ่าสมกับบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง กินแบบ ชิ้นแบบมันติดติดกระดูกพี่น้อง เนื้อติดกระดูก กินแซ่บพี่น้อง เอาทำยังไงให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไอ้อันนี้พ่อพี่น้อง การทุกข์ใจเนี่ยกดไลค์กดแชร์พี่น้องอืม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปอีก อืม ที่ให้กินให้พี่น้องเบิ่ง ความสนุกสนานอยู่บ้านนอกเฮา แล้วเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบใจขอรับชม